อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียวพร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม GG โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน PC วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโรคร้ายโควิด -19 ทำให้ตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันเกิดความไม่แน่นอนบางคู่ก็ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปเพื่อความปลอดภัยแต่มันก็มีเคสน่าเห็นใจนะครับผมอย่างสโมสรแอสตันวิลล่าเมื่อทีมชุดใหญ่และสตาฟโค้ชถูกตรวจเชื้อพบโควิดไวรัสโคโรนาโควิด -19 สูงถึง 14 คนคนที่ไม่ได้เป็นก็ต้องกักตัวยอมจำใจส่งชุดเด็กลงไปเล่นเกมพ่ายลิเวอร์พูลมา1-4 ตกรอบ FA คัพไปแบบเจ็บปวดซึ่งต่อให้เป็นแค่เกมเกมหนึ่งนะครับแต่มันจะส่งผลระยะยาวโดยมีรายงานออกมาว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจต้องเลื่อนการแข่งขันแต่นั่นคือสิ่งที่พวกเขาคิดจะทำเป็นขั้นตอนสุดท้ายซึ่งตอนนี้นะครับพรีเมียร์ลีกได้ออก 11 มาตรการเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 จะมีอะไรบ้างขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าเอามาเล่าให้ฟังกันครับเริ่มจากข้อแรกสโมสรลงโทษพวกที่ละเลยมาตรการคุมโควิด -19 ตรงนี้นะครับผมในคำศัพท์ชาวตะวันตกจะเรียกคำว่าโควิด idiot ที่บัญญัติออกมาเพื่อพวกทำตัวไม่สนโลกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ที่ยังออกไปมาหาสู่ผู้คนทั้งที่ต้องกักตัวอยู่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อหรือว่าไปหาสินค้ามากักตุนมากเกินกว่าจะเป็นซึ่งตอนนี้นะครับมันก็มีข่าวให้เห็นตลอดว่าพวกนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษบางคนยังแหกกฎฝ่าล็อกดาวน์โควิด -19 ทั้งจัดปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อนหรือจ้างเด็กเอ็นมาปาร์ตี้เสมือนเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่าดังนั้นถ้ามีใครละเมิดกฎแบบนี้สโมสรจะต้องโดนลงโทษไปด้วยฐานไม่ยอมควบคุมให้อยู่ในระเบียบข้อ 2 ห้ามกอดกันเมื่อทำประตูได้ยังจำกันได้ไหมครับช่วงที่โควิด -19 ระบาดหนักรอบแรกลีกที่กลับมาแข่งโมแข่งลีกแรกคือบุนเดสลีกาเยอรมันแมตช์นั้นทั่วโลกจับตามองไปอย่างมากหลังจากที่ทุกอย่างเงียบลงมานานหลายเดือนและก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่บัญญัติท่าดีใจแห่งยุคเชื้อร้ายซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลอยากจะเห็นเพราะในวันนั้นนะครับฮาแลนด์ยิงให้ทีมเอาชนะชาลเก้โดยเขาวิ่งไปที่มุมธงก่อนจะโยกตัวเต้นเบาๆอารมณ์เหมือนใช้บลูทูธสื่อสารกับเพื่อนซึ่งนี่คือสิ่งที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการให้นักเตะเฉลิมฉลองหลังซัดประตูแทนการกอดกันทั้งเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มกฎข้อที่ 3 ห้ามจับมือเห็นหัวข้อนี้แล้วก็อดนึกถึงชาวโอตาที่ชื่นชอบศิลปินวงไอดอลสาวอย่าง BNK48 ไม่ได้เลยครับเพราะเขามักจะมีกิจกรรมนี้ให้ได้มาจับมือกับคนที่เรา support แต่ทว่าในยุคนี้อาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเช่นเดียวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ออกมาตรการห้ามให้นักเตะสตาฟโค้ชสัมผัสในการจับมือเป็นอันขาดตามมาตรการ social distance เพราะแพทย์นะครับผมได้ระบุชัดเจนว่ามือของนักเตะอาจจะเอาไปป้ายหน้าป้ายตาต่อได้ดังนั้นวิธีที่แสดงความเคารพต่อกันดีที่สุดตอนนี้นั่นคือการเอากำปั้นชนกันก็เพียงพอแล้วเรื่องที่ 4 ห้ามแลกเสื้อหลังจบเกมนี่เป็นธรรมเนียมสำหรับนักฟุตบอลไปแล้วนะครับเวลาที่เตะเสร็จครบ 90 นาทีก็จะมีการแลกเสื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกแต่ทว่าในยุคโควิด -19 เชื้อมันแพร่กระจายได้หลากหลายวิธีดังนั้นนะครับผมเสื้อแข่งขันมันจะชุ่มไปด้วยเม็ดเหงื่อซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โอกาสแพร่เชื้อโควิด -19 กระจายดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันนะครับให้เป็นมาตรการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมจึงสั่งห้ามนักเตะแลกเสื้อกันแต่ก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรมากนักยังมีแอบๆให้เห็นแลกกันอยู่เหมือนเดิมนะ กฎข้อที่ 5 มีจุดตรวจอุณหภูมิที่สนามซ้อมชัดเจนต่อให้เราจะมั่นใจว่าเราไม่ได้ออกไปไหนมาแน่นอนคงไม่มีเชื้อโควิด -19 มาอยู่ในร่างกายแต่ทว่าเราไม่รู้ว่าเพื่อนๆหรือคนไหนในทีมเดินทางไปไหนมาไหนกันบ้างดังนั้นก่อนที่ต้องมาพบปะเจอหน้ากันที่สนามซ้อมจะต้องมีจุดตรวจวัดไข้ที่ชัดเจนอารมณ์เหมือนเรากำลังจะเข้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นจะมีการตรวจอุณหภูมิในร่างกายไม่ให้เกิน 37.5 และก็เช็คอินไทยชนะว่าเราเดินทางมาแต่ที่นั่นนะครับไม่มีไทยชนะหรือหมอชนะแต่จะเป็นการสั่งให้สนามฝึกซ้อมนะครับผมมีการทำแบบนี้ให้เป็นมาตรฐานซึ่งอาจจะมีการตรวจเชื้อโควิด -19 ว่าเราไม่ได้มีผลเป็นบวกก่อนซ้อมทุกครั้งเรื่องที่ 6 ใส่แมสทุกเวลาห้ามถอดเด็ดขาด หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าเปรียบเป็นเสมือนอาวุธชนิดหนึ่งที่ไว้ต่อสู้กับสงครามเชื้อร้ายโควิด -19 เพราะมันเป็นการป้องกันละอองน้ำลายหรือสารคัดหลั่งไม่ให้แพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นเช่นกันนะครับดังนั้นนี่คือข้อที่สำคัญที่สุดในการป้องกันตัวเองพรีเมียร์ลีกนะครับผมจึงสั่งกฎออกมาว่าเมื่อถึง matchday วันคิกออฟนักเตะสตาฟและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีส่วนร่วมอยู่ในสนามจะต้องสวมหน้ากากทุกคนและจะต้องสวมทุกเวลายกเว้นนักเตะที่ลงสนามเท่านั้นเพราะถ้าให้ลงเล่นและสวมหน้ากากด้วยน่าจะขาดอากาศหายใจตายกันไปก่อนแน่นอนกฎข้อที่ 7 รถบัสของทีมให้แบ่งคนกันไป 3 คันปกติแล้วนะครับรถบัสที่นักเตะจะใช้นั่งไปสนามแข่งขันจะจุผู้โดยสารได้ประมาณ 40-50 คนซึ่งก็พอดิบพอดีกับปริมาณของทีมทีมหนึ่งรวมถึงสตาฟโค้ชและนักเตะแต่ทว่าตอนนี้นะครับผมการเว้นระยะห่างทางสังคมมันมีกฎเกิดขึ้นซึ่งทำให้รถบัสนะครับจำเป็นต้องนั่งแบบที่เว้นที่ทำให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษออกกฎชัดเจนว่าแต่ละทีมให้ใช้รถบัส3คันแบ่งคนเฉลี่ยเท่าๆกันเพื่อเป็นการป้องกันแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 อีกทางหนึ่งซึ่งปัจจุบันนะครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เพิ่มกฎให้เพิ่มตัวสำรองจาก7เป็น9คนเรียบร้อยจึงมีนักเตะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่ากับว่ารถบัสคันเดียวคงไม่พอและการใช้รถบัส3คันนั่นคือคำตอบที่กำลังหากันอยู่นี่แหละครับข้อที่ 8 ประเมินความเสี่ยงเมื่อต้องเดินทางไม่อยากหยิบยกจากพื้นที่ต่างประเทศครับแต่ขอหยิบยกพื้นที่จากประเทศไทยขึ้นมาเป็นตัวอย่างกันละกันครับที่เราถูกควบคุม5จังหวัดประกอบไปด้วยสมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดซึ่งตรวจสอบพบประวัติการเดินทางและมีเอกสารรับรองในการเข้าออกพื้นที่เช่นเดียวกันครับพรีเมียร์ลีกก็ออกกฎว่าถ้าหากสโมสรใดต้องเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของโควิด -19 จำเป็นจะต้องประเมินสถานการณ์ให้ดีหรือต้องส่งเรื่องไปยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าสามารถเดินทางไปได้หรือแข่งขันตามโปรแกรมได้หรือไม่ได้ กฎข้อที่ 9 เจ้าหน้าที่สนามฝ่ายอื่นต้องผลตรวจเป็นลบไม่ใช่แค่ว่านักเตะสตาฟโค้ชผู้บริหารผู้ตัดสินหรือว่าบรรดานักข่าวจะได้รับอนุญาตให้เข้าสนามนะครับก็ต้องมีผลตรวจเชื้อโควิด -19 เป็นลบเท่านั้นแต่ทว่าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นก็ต้องเป็นลบเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานดูแลความปลอดภัยนอกสนามเหล่าทีมแพทย์หรือเจ้าหน้าที่ทั่วไปของสโมสรนั้นๆจะต้องเข้ารับการตรวจเชื้อหาผลโควิด -19 ก่อนถ้าหากเป็นลบก็สามารถไปทำงานต่อได้แต่ทว่าถ้าหากเป็นบวกให้กีดกันไม่ให้ทำงานทันที กฎข้อที่ 10 ที่นั่งผู้บริหารโซนนิ่งต้องไม่เกิน 10 คนในช่วงที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องเตะกันแบบปิดสนามนะครับพวกเขามีมาตรการห้ามให้มีผู้คนเข้าชมเกินกว่า 300-500 คนฟังดูเหมือนจะเยอะแต่ทว่าไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเพราะว่าถ้าหากมาแบ่งดูแล้วนะครับก็ดูสมเหตุสมผลประกอบไปด้วยผู้เล่น 40 คนรวม 2 ทีมทีมสตาฟเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ 32 คนนะครับเจ้าหน้าที่ประจำการแข่งขัน 12 คนบุคลากรทางการแพทย์ 6-8 คนเจ้าหน้าที่พรีเมียร์ลีก 3 คนและบรรดาสื่อมวลชนอีกอย่างน้อย 130 คนอาจจะมีบางกรณีเพิ่มขึ้นสูงสุดที่ 500 คนซึ่งกฎที่โดนสั่งมานะครับผมนั่นคือเหล่าพวกผู้บริหารที่ต้องเข้ามาดูความเคลื่อนไหวของทีมหรือต้องการดูฟอร์มการเล่นเห็นกับตาพรีเมียร์ลีกก็ออกกฎชัดเจนว่า1บล็อกของผู้บริหารห้ามกระจุกกันมากเกินไปเวลาต้องนั่งห้ามเกิน 10 คนเท่านั้นครับข้อสุดท้ายข้อจำกัดในการฝึกซ้อมสูงสุดก็คืนสู่สามัญครับผมสามารถเอามาใช้กับประเด็นนี้ได้เลยเพราะตอนนี้นะครับผมการฝึกซ้อมของแต่ละสโมสรอาจจะต้องลดความเข้มข้นลงมากตอนนี้หากทีมไหนจะซ้อมนะครับต้องมีกฎห้ามโดนตัวห้ามเข้าประทะอย่างเด็ดขาดในการฝึกซ้อมทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นการป้องกันเพื่อหลบเลี่ยงการสัมผัสในการแพร่เชื้อโควิด -19 ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเลื่อนการแข่งขันหรือไม่แต่บอกเลยครับว่ามาตรการเหล่านี้นะครับรับประกันว่ามันจะช่วยลดการแพร่เชื้อได้ไม่มากก็น้อยตอนนี้นะครับผมเรามาให้กำลังใจทั่วโลกให้พ้นจากโควิด -19 กันดีกว่าครับ